แม้แต่เพียงขี้ลืม วางของไว้ตรงไหนแล้วหาไม่ถูกนี่ก็แย่มากแล้วคือมันไม่มีสติแม้แต่ในสติชั้นต่ำๆ แต่ก็ควรฝึกเหมือนกันนะถ้าถ้ามันมันมันไม่มีนะ ฉันขี้ลืมอย่างนี้ ก็ฝึกสติหน่อย ก่อนแต่ที่เราจะวางของพอเราวางของเราก็ทำภาพ การวางของนี่ให้ประทับตาประทับใจประทับอะไรว่ามันวางอยู่อย่างนี้ ที่นี่ ถ้าทำสติอย่างนี้ซะก่อนเมื่อวางของแล้วมันก็ไม่ค่อยลืมมันก็จะนึกได้ว่าวางไว้ที่ตรงไหน พอนึกวางไว้ตรงไหนก็วิ่งมาเอาได้ทันถูกทันที แต่ถ้าเมื่อวางอย่างเคลิ้มเคลิ้มไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าวางที่ไหนวางอย่างไรแล้วก็ มันก็ลืมได้แหละไม่รู้วางที่ไหน นั้นสอบไล่แม้แต่ว่าขี้ลืมนี่ก็ต้องก็ต้องมาใช้ไม่ได้ ถ้ายังเป็นคนขี้ลืมขนาดนี้อยู่ก็เรียกว่าไม่ไม่มีสติด้วยเหมือนกัน บางคนทำช้าช้ามีสติ พอทำเร็วหน่อย <laughs> ทำไม่ได้ลืมอย่างนี้ก็ต้องฝึกให้มันเร็วเข้า ให้มันเร็วเข้าสติให้มันเร็วเข้า